สมทรง สมทรง เธออยากจะกินอะไร อยากจะกินน้ำพริกปลาสลิด หรือว่าอยากจะกินน้ำพริกหมูฝอย ไปเลย กดเลย หมูฝอย 189 แถมน้ำพริกปลาสลิด 1 กระปุก ส่วนน้ำพริกปลาสลิดซื้อ 2 กระปุก 158 บาท 1 กระปุก 79 บาท ถูกมากเลย เออ นั่นแหละ น้ำพริกกระปุกละ 79 บาท มึงจะไปซื้อตลาดไทก็ได้ แต่ว่าเท่ากันนะราคา แต่ขณะเดียวกันของกูขายผ่านติ๊กต็อก แล้วกูก็ไม่ได้ขายราคาแพงด้วย น้ำพริกแม่กูเลย แม่แสงตาล อ้าว ไปเลย กดไปเลย สมทรง ไปเลย ไอ้จันเป็ง จันเป็ง เอาจันเป็งกดสิคะ จันเป็ง โอ้ ของมึงก็ไม่มีแจก ไปเลย มึงซื้อค่ะ จันเป็ง มึงซื้อ อีจันเป็ง อีสมทรง อีช้อย มึงใจแล้วมึงรีบ มึงรีบ มึงเลย เร็วๆ ตอนนี้กูกำลังทำโปรโมชั่นอยู่ เร็วๆ เลย เกณฑ์เพื่อนมาซื้อ เพื่อนส่วนใหญ่ชอบกินน้ำพริก มันเจริญอาหารไงน้ำพริกอะ มันเจริญอาหาร เพื่อนชอบกินน้ำพริก แต่เพื่อนชอบรอว่า เออ เมื่อไหร่จะเอาไปแฝกมันอย่างเงี้ย เราก็บอก เออ ไม่มีของฝากหรอก กูจะมาของแจกอะไรล่ะ กูขายของอยู่ตอนนี้ แหม มึงจะให้กูแจกอยู่ตลอดเวลาได้ไง ช้อยมึง อีสมทรง อีจันเป็งมึง แม้ติดนิสัยเสื้อแดงนะพวกมึงอะ เออ เราต้องขายของนะคะ เราต้องขายของค่ะ เพราะวันนี้ประเทศชาติเนี่ย เศรษฐกิจเนี่ย ไม่มีใครเอาเงินออกมาใช้เลยนะคะ ชาวนาก็ลำบาก ชาวไร่ก็ลำบาก ประชาชนก็ลำบาก ค่าพลังงานก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ค่าไฟใบ FT เนี่ยก็มาตลอด เก็บค่า FT กูตลอดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะ ประชาชนตอนนี้สภาพคล่องก็ไม่มีนะคะ แบงก์ก็ไม่ค่อยปล่อยกู้นะคะ ลดดอกเบี้ยก็ลดนิดนึงนะคะ ลดนิดนึง จากนั้นเนี่ย ประชาชนก็ยังเป็นหนี้เครดิตบูโรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะ ถ้าเกิดใครเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้บอกเลยว่าหัวหมุนมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไร ยิ่งสติปัญญาถ้าเกิดมีน้อยๆ เนี่ยก็ยิ่งจะหัวหมุนหน่อย แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดสติปัญญาที่มีมากๆ ก็ยังหัวหมุนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี สภาพคล่องไม่มาค่ะ และตอนนี้สีจิ้นผิงก็ไม่ปล่อยคนจีนมาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่ากลัวไปคาสิโนค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยประเทศอื่นๆ ตอนนี้วีซ่าเนี่ยมีแต่ผู้อิสราเอลเนี่ยมา ก็ไม่รู้จะมาสร้างปัญหาหรือเปล่านะคะ จากนั้นปุ๊บประเทศชาติเสือกสร้างปัญหาอุยกูร์อีก ตอนนี้กูไม่กล้าไปห้างแล้วนะคะ ไม่กล้าไปราชประสงค์เลยค่ะ ทำไมล่ะคะ อ้าว มึงไม่จำไม่ได้เหรอ อีอุยกูร์นั่นแหละที่ไประบุยระบุยตรงสี่แยกราชประสงค์ มึงจำได้ไหมล่ะ มุ้ย มันเอาC4 ไปเลย ระบุยระบุยระบุย ตะลุยบุย ตะลุยบุย ตะลุย ปูตุยไปเท่าไหร่ละตรงสี่แยกราชประสงค์อ่ะ อีอุยกูร์มันประท้วงอ่ะ นั่นแหละค่ะ ประเทศเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมีนายกรัฐมนตรีที่สมองน้อย สมองฟีบ แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่เสือกทำตัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาหอยเนี่ย กูบอกได้เลยนะคะว่าสร้างปัญหาบ่อยๆ ในประเทศไทย จะกลายเป็นแหล่งอาชญากรรม บอกได้เลยตอนนี้นะช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ใครกล้าไปห้างคะตอนนี้ ใครกล้าไปห้างคะ แถวๆ ราชประสงค์กูไม่กล้าไปนะคะ แถวโรงแรมแถวนั้นกูก็ไม่กล้าไปนะคะ ทำไมล่ะ ก็มึงส่งอุยกูร์ไปโดยที่อุยกูร์มันไม่อยากไปไม่ใช่เหรอ และตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาประท้วงกันอะไรกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่มึงสมองน้อยไง ไม่รู้จักคิดไง พอมึงส่งอุยกูร์ไปจากนั้นปุ๊บ ไอ้อุยกูร์เนี่ยมันสมควรถูกส่งแหละ แต่ขณะเดียวกันมึงไม่รู้จักคิดไง ไม่รู้จักคิดไง มันก็จะก่อปัญหานะสิอีควาย ไอ้คนที่มึงจับไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาก่อเหตุ และประชาชนเนี่ยประเทศไทยก็ตกเป็นตัวประกัน กลายเป็นเชลยศึกของพวกมันอีกอะ เข้าใจที่ไหมเนี่ย เนี่ยมันมีรัฐมนตรีเนี่ยเขาเรียกว่ามีหัวเอาไว้คั่นหู แล้วก็มีหูเอาไว้ไปเดินแบบเนี่ย เป็นแม่ค้าค่ะไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ต้องมาแซะกู สถานการณ์รัฐบาลชุดนี้กำลังง่อนแง่นนะ ทุกคนฉันบอกพวกเธอเลย สถานการณ์เขากำลังง่อนแง่น เพราะว่าไม่สามารถจะหารายได้จากทางใดได้เลย เพราะว่าผู้บริหารตัวจริงก็ไม่ได้มีปัญญามากเท่าไหร่ นอกจากว่าจะเอาตัวเองรอดเสร็จแล้วปุ๊บก็พยายามไปจุ้นจ้าน ทั้งกิจการบ้านเมือง และขณะเดียวกันก็ไปสั่งราชการโดยนอกรีตนอกรอยและข้าราชการก็ไม่กล้าที่จะทำตามคำสั่ง เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดข้าราชการที่ถูกสั่งไปยืนมองหน้าอีสทรอ่ะข้าราชการเขาบอกว่าไปยืนมองหน้าสทรแล้วก็สทรก็สั่งแทนลูกนะสั่งไอ้พวกนี้ก็พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้า แต่ละพยักหน้าแล้วเธอไปทำไหมพยักหน้าอธิบดีหลายคนบอกว่าพยักหน้าแต่ผมไม่ได้ทำครับทำไมล่ะก็อีที่สั่งเนี่ยมันผิดกฎหมายก็เลยไม่ทำและอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้มีอำนาจจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็แม้คนมีอำนาจจริง ๆ สั่งเขายังไม่ทำเลยทำไมก็มันผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นไอ้ที่สั่งคือผิดกฎหมายนะคะ คุณพ่อสทรคุณพ่อสทรคุณพ่อสทรเสือกทุกเรื่องไอ้ที่สั่งน่ะผิดกฎหมายนะคะข้าราชการเขาพยักหน้าแต่เขาไม่ทำตามค่ะ เพราะถ้าเกิดทำตามเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นคดีที่อีบิ๊กบอสของอดีตธนาคารกรุงไทยติดคุกอยู่ไงตอนนี้ยังไม่ออกเลยอะเพราะทุกคนเขามีประสบการณ์ค่ะ ทุกคนเขามีประสบการณ์ค่ะว่า
ชมขันสดมันดีอย่างนี้นี่เอง
ใครสั่งได้ ใครสั่งไม่ได้ และอะไรเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะหนึ่งตอนนี้สั่งราชการไม่ค่อยได้ค่ะ และราชการก็คือเกียร์ว่างให้ค่ะทำไมใส่เกียร์ว่างให้อ่ะก็ไอคนที่สั่งไม่มีอำนาจ และคนที่มีอำนาจก็สั่งไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกียร์ว่างอันนี้ข้อที่หนึ่งค่ะ ส่วนข้อที่2ข้อที่ 2 ก็คือว่าณเวลานี้เศรษฐกิจไม่ดีเพราะว่าสีจิ้นผิงไม่ปล่อยนักท่องเที่ยวประเทศจีนมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ เพราะอะไรเพราะว่ากลัวเข้าไปคาสิโนค่ะ กลัวฝึกนิสัยค่ะ เพราะว่าคุณสีจิ้นผิงเขาได้ติงกับนายกรัฐมนตรีของประเทศสมมุติประเทศหนึ่งคือประเทศไทยกูเนี่ยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ติงบอกว่าคุณจะทำจริงๆเหรอคาสิโน อีนั่นเสือกไปพูดกับสีจิ้นผิง เหมือนแบบเด็ก baby อ่ะไปพูดกับผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากอ่ะบอกว่าอ๋อพอดีว่ามีแค่10%เท่านั้นเองค่ะ ยังไม่รู้สักสำเนียกอีกเขาสอนขนาดนั้นยังไม่สำเนียกอีก สรุปเขาก็เลยไม่ปล่อยนักท่องเที่ยวมาประเทศไทยเลยค่ะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจีนหายไปค่ะวีซ่าอะไรเขาก็ไม่มาค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่จีนเทาที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำเพราะว่าบรรดาพวกเกษตรกร ราคาสินค้าเกษตรไม่ดีทั้งข้าวทั้งมันทั้งปาล์มค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสินค้าเกษตรไม่ดี เกษตรกรจึงไม่มีเงินที่จะเอาไปใช้จ่าย เมื่อไม่มีเงินไปใช้จ่าย แต่ไม่มีการ subsidy ไม่มีส่วนต่างที่จะปล่อยเข้ากระเป๋าเกษตรกรนะคะ จะแจกรูปแบบใดก็แจกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเงินไม่พอและเงินไม่มี และไม่มีช่องทางในการถูกต้องตามกฎหมายในการที่จะปล่อยเงินเข้ากระเป๋าเกษตรกร เพราะว่าไม่มีโครงการประกันรายได้ ดังนั้นก็เท่ากับอะไรก็เท่ากับว่าหมดค่ะ ไม่มีสามารถในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เพราะว่าคนรากหญ้าซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ คือเกษตรกรคือชาวไร่แล้วก็คือชาวนา ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า ไม่มีสภาพคล่องขายข้าวก็ไม่ได้ ขายข้าวก็ไม่ดี เพราะราคาเกษตรตกต่ำในรอบรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีหมดปัญญาแก้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ 4 ก็คือเรื่องที่นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะ ไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้บรรดาพวกค่ายรถยนต์ต่างๆ ค่ะ พวกอะไหล่รถยนต์ต่างๆ ค่ะ ปิดโครงการหนีค่ะ ปิดโรงงานหนีค่ะ คนก็เลยตกงานสำทับเข้าไปอีกตอนนี้คนตกงานปาเข้าไปหลายแสนคนแล้วนะคะ ยังไม่นับที่ตลาดหุ้นก็ผันผวนค่ะ ไม่มีความน่าเชื่อถือจากนายกรัฐมนตรีค่ะ ดังนั้นไม่รู้คนไหนเป็นนายกรัฐมนตรีตลาดหุ้นมันก็เลยผันผวนค่ะ ตกค่ะ ตลาดหุ้นตกค่ะอุ้ย1,200 จุดไม่รู้โงหัวขึ้นหรือยังนะคะณเวลาเนี้ย เรื่องมันก็เป็นประการราชนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ และขณะเดียวกันคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติเพิ่งให้สัมภาษณ์แนวหน้า คุณพี่เด้งบุรดมจิตดอน ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ ปรากฏว่า อีหน้าเหลี่ยมที่ใครก็ตามอีพวกตำรวจทหารทั้งหลายมึงระวังมันนะ ระวังการไปพบอีหน้าเหลี่ยมนะ ระวังโดนแป๊กนะทำไมล่ะอีหน้าเหลี่ยม อาจจะต้องหนีออกนอกประเทศเนี่ยภายในสิ้นปีนี้แล้วค่ะทำไมล่ะคะอ๋อก็คดี112มันกำลังไคลแม็กซ์แล้วค่ะกูเตือนอะไรมึงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะมึงไม่รู้จักฟังกูเนี่ยอีช้อยกูบอกพวกมึงเลยอีช้อยเอ้ย กูบอกมึงเลยอีช้อย มึงไม่ชอเหลือคำกูนะเอออีช้อยกูบอกมึงเลยกูบอกมึงแล้วไงว่าไอ้จิมมี่ชูราคา 480,000 มึงใส่ออกมายังไงให้สั้นกูลูกูดูตัวสั้นเลยอ่ะมึงใส่ออกมาเหมือนกับนกเพนกวินเลยอ่ะเออมึงใส่ยังไงใส่รองเท้าจิมมี่ชูคู่ละ 480,000 ใส่ออกมาเป็นนกเพนกวินเลยอ่ะแหมสละอันตันไปหมดเลยมึงแหม กูบอกแล้วมึงจักฟังแฟชั่นเนี่ยเป็นเรื่องของรสนิยมเวลามึงใส่อะไรอัดเข้าไปอัดเข้าไปแม้ใส่ยังไงให้เป็นรถพุ่มพวงก่อนใส่ยังไงให้เป็นรถพุ่มพวงก่อนพวกมึงแหมจริงเลยสวัสดีค่ะดรเล่าเรื่องทอล์กให้ฟังบ้างนะคะเพราะว่านี่ไม่ได้ไปใช่ไหมล่ะเราอะ ก็ไม่มีอะไรมากเขาก็สนุกสนานกันบันตันไทยเขาก็แบบพวกอารมณ์เดียวกันไปเจอกันสนุกสนานกันแล้วก็อัปเดต skill อัปเดต status ว่าพบปะกันแล้วก็มันเป็นยังไงแล้วก็ไปแล้วก็สนุกสนานเฮฮาถ่ายรูปถ่ายแสงแล้วก็พบเซเลบทุกคนของวงการการเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นนายชวนหลีกภัยในคุณปองอัญชลีไม่ว่าคุณสนธิญาณไม่ว่าคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองไม่ว่าจะเป็นคุณใครต่อใครและรวมทั้งเซเลบรุ่นใหม่ๆรวมทั้งดร.มัลลิกาก็ไปขายของและนอกจากนั้นก็มีบุญยอดสุขถิ่นไทยเป็นพิธีกรแล้วก็มีบุญละเด้งจิตดอนมีแบบบุคลากรสำคัญของประเทศชาติที่แบบว่าอยู่แนวหน้าแล้วก็อยู่แถวหน้าไง ก็ช่วยไม่ได้เธออยู่เอาก็ช่วยไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ดันอยู่บ้านนอกเองนี่มันก็ต้องเป็นคนในเมืองอย่างฉันเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยมันต้องเป็นคนกรุงเทพเนี่ยสิถึงจะสามารถมานั่งดูได้เนี่ยเพราะว่ามันบ้านไกลใช่ไหมบ้านไกลเนี่ยใครก็จะไปนั่งจัด ทอล์กโชว์ที่จังหวัดพะเยาละบินไปโอ้เสียค่าเครื่องบินอีกประมาณ 20,000 เสียค่าเครื่องบินไปกลับอีก 10,000 แล้วก็เสียค่ารถค่ารางเช่าไปอีกประมาณอีก 2,000 ใครจะไปจัดบ้านนอกพะเยาล่ะใครจะไปจัดบ้านนอกล่ะ ใครจะไปจัดบ้านนอกเขาก็ต้องจัดในเมืองสิในกรุงเทพนี่เมื่อวานฉันเจอคนต่างจังหวัดเพียบเลยชลบุรีก็มาชะอำก็มาหัวหินก็ยังมาสงขลาก็มาภูเก็ตก็มานี่แล้วก็นี่นครศรีธรรมราชนี่ใจมากมาเลยนี่แล้วก็ขนาดคุณแม่อีกคนนึงนะขนาดนั่งวีลแชร์มายังมาเลยนี่บอกว่าสนุกค่ะโดยเฉพาะช็อตด็อกเตอร์ฮากลิ้งเลยนั่นยังไม่ได้กระพีกระพีของครึ่งหนึ่งที่ดร.มัลลิกาจะแสดงนะบังเอิญเซเลบมันเยอะกูก็เลยเอาเวลามาแค่นั้นแหละไหนช็อตด็อกเตอร์เป็นยังไงบ้างไหนใครที่ดูช่วยรีวิวให้เพื่อนฟังหน่อยสิว่าช็อตด็อกเตอร์ทอล์กโชว์เป็นอย่างไรบ้างไหนเล่าซิไหนช็อตด็อกเตอร์เป็นยังไงไหนเล่าซิอะไรจะมาฮาขำกลิ้งอะไรเรื่องประเทศชาติเรื่องซีเรียสเครียดจะตายหาอยู่แล้วมานั่งฮาอะไรเลยดูค่ะสนุกฮามีสาระมาสันสวัสดีค่ะด็อกเตอร์คนสวยขอบคุณมากแฟชั่นโชว์ <laughs> แฟชั่นโชว์อ๋อ แฟชั่น แฟชั่นว่าซั่น ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ช็อตด็อกเตอร์เป็นยังไงบ้าง ฉันเห็นว่า ฉันยังตอนที่ก่อนที่จะขึ้น ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าฉันจะพูดอะไรบ้าง หลังจากนายชวนหลีกภัยขึ้นไปเท่านั้นล่ะ ฉันมีความรู้สึกนานมากเลยประมาณชั่วโมงครึ่ง นายชวนชั่วโมงครึ่ง ฉันก็กลัวทุกคนจะหลับไปซะก่อน หลังจากที่ซาบซึ้งในรสพระธรรมเสร็จกูกลัวพวกมึงหลับ กูก็เลยสร้างความฮาไปอย่างนั้นแหละ จริง ๆ แล้วฉันเป็นคนค่อนข้างมีสาระนะ จริง ๆ ฉันอะค่อนข้างมีสาระ ตอนแรกฉันว่าจะร้องเพลงแล้วเชียวนะ เกือบจะร้องเพลงแล้วแต่ก็ว่าเวลามันมีน้อยก็เลยไม่เลยร้องอะ เออฉันว่าเดี๋ยวรอบหน้าฉันจะจัดดรมัลลิกาทอล์กโชว์ ทอล์กโชว์ส่วนตัวดรมัลลิกาอย่างเดียวเธอจะซื้อตั๋วไปดูไหมกูจะขายตั๋วเอาไหมขายตั๋วละ500พอละเอาไหมเอาไหมมันมีคนจะขายตั๋วตั๋วละ10,000 บาท มันมีบริษัท organize ใหญ่โตเลยมาติดต่อฉัน จะจัดทอล์กโชว์ดรมัลลิกาตั๋วเป็นหมื่นกูก็เลยไม่เอาทำไมล่ะกูเกรงใจ เกรงใจทำไมอะตั๋วละเป็นหมื่นนะ เกรงใจ กวงใจไม่มีเกรงใจไม่มีใครไป เกรงใจว่ากูจะต้องไปนั่งเหมาอีกนะสิ มึงจะจัดดรมัลลิกามาวาไรตี้ทอล์กโชว์ขายตั๋วเป็นหมื่น กูไม่เอาด้วยหรอกทำไมล่ะมันแพงเกินน่ะ โอ้ตั๋ว500เอานะเออโอเค เดี๋ยวจะจัดดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ เออเอาตั๋วละ500พอเนาะโอเคเออเออ ดรมัลลิกาเดี่ยวไมโครโฟนดรมัลลิกาเดี่ยวไมโครโฟนไปเลยไม่มีคนอื่นเอี่ยวเออ กูจะโชว์ของกูคนเดียวแล้วกูจะร้องเพลงของกูด้วย คนที่ดูจะ เชิญขึ้นมาขึ้นเวทีเนี่ยกูจะเชิญแค่พี่ปองคนเดียวพอละดรมัลลิกา and ปองอัญชลี ไม่เดี๋ยวฉันจัดเองเลย เดี๋ยวบริษัทฉันจัดเองเลย เดี๋ยวบริษัทฉันจัดอีเวนต์เองเลย เอาไหมเอาไหมไหนใครจะดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ไหนใครจะไปดูบ้างยกมือขึ้นสิ ขออนุญาตไม่เป็นโรงละครได้ไหมมันเรื่องเยอะ ฉันขอไปที่อื่นนะ ไปโรงเรียนได้ไหมศาลาวัดได้ไหม ดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ขออนุญาตไปศาลากลางจังหวัดได้ไหม ตัวละ500ตัวละ500ขออนุญาตไปเช่าสนามหลวงได้ไหมล่ะ <laughs> ว่าถ้าไปเช่าโรงละครเหมือนเมื่อวานเนี่ยเฉพาะค่าเช่าก็ล้านหนึ่งแล้วอะแล้วมึงกูต้องซื้อกี่ตั๋วล่ะมึงกูต้องเกณฑ์คนไปกี่คนอ่ะ500 บาทเนี่ยต้องขาย2,000 ใบนะถึงจะพอค่าเช่าอ่ะ500 บาทต้องขาย2,000 ใบนะถึงจะพอค่าเช่าอ่ะ เออ นั่นนะสิ พี่ปองเมื่อวานเนี่ยค่าเช่าต้องเป็นล้านนะเดี๋ยวขอหาสถานที่ก่อนนะ ไปโรงแรมได้ไหมไปโรงแรมไหนดีวะเดี๋ยวก่อนคิดกัน โรงแรมที่ไหนที่มันมีที่จอดรถวะ ไปจัดเหมือนงานแต่งอย่างนี้ได้ไหม ไปจัดเหมือนงานแต่งค่าเช่าก็เป็นล้านเหมือนกันโรงแรมย่านราชประสงค์เนี่ยค่าเช่าก็เป็นล้านเหมือนกันเอาที่ไหนดีวะเดี๋ยวก่อน เอาที่ไหนค่าเช่าที่มันแบบ 2-3 แสนเงี้ย โอ้กูรู้ละสนามกีฬากูรู้ละ สโมสรกองทัพบกเอาไหมสโมสรกองทัพบกสโมสรกองทัพเรือนะโอเคโอเคโอเคหรือว่าจะไปเช่าที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นชั้น7ดีวะสโมสรกองทัพเรือเดี๋ยวมึงก็ขึ้นเรือไปเดี๋ยวมึงก็ตกเรืออีกอ่ะ เออสโมสรกองทัพบกแล้วไอ้ภูมิธรรมเวชยชัยแกจะอนุญาตกูไหมเนี่ย มันจะอนุญาตกูไหมล่ะ สโมสรกองทัพบกนี่รัฐมนตรีว่าการชื่อได้ข่าวว่าชื่อภูมิธรรมเวชยชัย <laughs> แล้วพี่อ้วนมันจะอนุญาตไหมล่ะ เออนั่นแหละ แต่ก็คงอนุญาตอะนะเราก็ขออนุญาตว่าขออนุญาตไปตั้งบูธขายสบู่นะคะพี่ <laughs> กูไม่ด่าใครหรอก <laughs> กูจะขอกูเอางี้กูด่าทุกคนยกเว้นพี่อะ กูจะบอกพี่อ้วนว่าพี่อ้วนพี่อ้วน เออกูขออนุญาตเช่าสโมสรกองทัพบกหน่อยนะเออนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงหรอกกูจะไม่ด่ามึงยกเว้น ยกเว้น <laughs> โอเคพี่อ้วนนี่สนิทกันนะกันนิดหน่อยเขาจะสนิทกับกูหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะแต่กูก็ตีซี้กับเขาอะ <laughs> สนิทกันตั้งแต่ฉันเป็นนักข่าวมหาดไทยแกเป็นเลขานุการรัฐมนตรีภูลชัยเปี่ยมสมบูรณ์สมัยรัฐบาลทักษิณแซ่อวยอะเออรู้จักกันมาตั้งแต่เบอร์นั้นแหละรู้จักกันมา นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนะนิดหน่อย โอ้ยมึงจะไปเช่าอะไรชั้น14แล้วมึงจะเข้าไปยังไงล่ะ เข้ายากออกยากชั้น14ต้องมีเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยก่อนที่จะไปนั่ง talk ที่ชั้น14อีนี่ชั้น14เขาไม่ได้พาให้ใครไปด้วยนะ ชั้น14เวลาจะนั่ง talk เขา talk เฉพาะทนายกับคนป่วยจ้ะมึงจะไปชั้น14ยังไงก่อนเอ้ยมึงไม่ได้ป่วยเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วมึงจะมานั่ง talk อยู่ชั้น14ยังไงเราจะขี้ยังไงจะเยี่ยวยังไงแล้วคนไปจะเยี่ยมยังไงมึงต้องแลกบัตรแลกบวยอีก เออ เอางี้ดีกว่าฉันว่านะ ฉันขายเป็นตั๋วคอนเสิร์ตเลยดีกว่ากูเอาคอนเสิร์ตมาเล่นด้วย กูเอาลำไยไหทองคำมาดีไหม เอาลำไยไหทองคำมาเลยแล้วกูก็บอกว่าเออลำไย and มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์จ้างลำไยไหทองคำเลย ฉันว่านะเอาอย่างนี้ถ้าเกิดฉันขายสกินแคร์ของฉันได้ครบ1 ล้าน ถ้าเกิดฉันขายเนี่ยเซรั่มเนี่ยถ้าฉันขายเซรั่มหน้าเด็กของดร.มัลลิกาครบ1 ล้านขวด ฉันจะจัดฟรีคอนเสิร์ตให้พวกเธอเต้นรำวงหน้าฮ้านเลยเธอไม่ต้องซื้อตั๋วซื้อตืบอะไรต่างๆฉันจะเอารำวงหน้าฮ้านมาเลยแล้วเธอไม่ต้องฟังสุชาติชวางกูลด้วยเธอฟังเลยลำไยไหทองคำ เธอฟังเลยแอนอรดี featuring กับลำไยไหทองคำ สองคนเลยแล้วกูก็จะเอาวงลูกแกะมาด้วยวงลูกแกะคอมโบลูกแกะคอมโบคือลูกแกะคอมโบไงไอ้เท่งไงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทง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 กูเชิญฮักคอไอ้เทงมาเลย featuring กับลำไยไหทองคำแล้วก็ featuring กับแอนอรดีแล้วก็ต้องใหม่พัชรีต้องมาเอาสี่วงแม่งเลยถ้าฉันขายฉันขอสัญญากับทุกคนแล้วถ้าเกิดฉันขายอันนี้ได้ถึงล้านขวดถ้าฉันขายอันนี้ได้ถึง1 ล้านขวด1 ล้านขวด1 ล้านขวดมึงสามารถพิสูจน์ได้จาก TikTok มันจะขึ้นสถิติว่ากูขายไปแล้วกี่ขวด ถ้ากูขึ้นถึงล้านขวดล้านขวดดร.มัลลิกาจะจัดฟรีคอนเสิร์ตให้แม่ยกสลิ่มและให้แม่ยกทุกคนมารวมตัวกันเราจะรวมตัวแม่ยกทุกสีไม่ว่าจะเป็นสลิ่มไม่ว่าจะเป็นแมงกู้จีขี้จู้จี้ขี้ควายไม่ว่าจะเป็นเสื้อส้มเสื้อสอยเสื้อแดงเสื้อเหลืองไม่ว่าจะเป็นใครมึงทะเลาะกันก็เรื่องของมึงแต่กูไม่ทะเลาะกับใครดังนั้นกูจะรวมพวกมึงมารวมตัวกันเป็นแม่ยกทุกสารพัดเสื้อสีทำไมล่ะไปร้องเพลงรำวงหน้าฮ้านกัน แต่แถวหน้าต้องเป็น VIP สลิ่มนะ แถวที่สองถัดไปเป็นพวกเสื้อส้ม แถวที่สามถัดไปอีพวกควายแดงมึงอยู่ข้างหลังเลย ไอ้พวกควายแดงไอ้พวกนี้รอของแจกมึงอยู่ข้างหลังเลย มึงรอของแจก เดี๋ยวกูแจกสบู่ด้วย เดี๋ยวกูแจกสบู่ เดี๋ยวมึงรออยู่ข้างหลัง มึงเต้นข้างหลังเลย รำวงหน้าฮ้าน ไอ้หน้าฮ้านต้องเป็นสลิ่มก่อน ใช่ไหม กูจัดลำดับแบบนี้แหละ กูให้ความสำคัญ เอาทำไมล่ะ เอา กูไม่มีความเป็นธรรมอยู่แล้ว ขนาดรัฐมนตรียุติธรรมยังไม่มีความเป็นธรรม ขนาดนายกรัฐมนตรียังไม่มีความเป็นธรรม ขนาดพ่อนายกรัฐมนตรียังหาความยุติธรรมให้ประเทศชาติไม่ได้เลย ทำไมกูต้องมีความเป็นธรรม <laughs> กูแบ่งชั้นวรรณะอยู่แล้ว โอ้ย ต้องแบ่งชั้นวรรณะอยู่แล้ว สลิ่มเป็นลูกค้าใหญ่ ให้สลิ่มอยู่แถวหน้า แถวต่อไปเป็นเสื้อส้ม เพราะว่าอะไร ไอ้นี่ ไอ้พวกนี้ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เออ ฉลาดบ้างไม่ฉลาดบ้าง เออ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ไม่ฉลาดเลยอยู่ข้างหลังเลย พวกเสื้อแดงมึงอยู่ข้างหลังเลย แล้วมึงก็เต้นข้างหลังไป เออ นั่นแหละ เต้นไป มึงเต้นไป มึงเต้นไป นั่นแหละ เออ คนอะไรแต่งตัวอย่างกับรถ แต่งตัวอย่างกับรถตู้กับข้าว แต่งตัวอย่างกับตู้กับข้าว คนอะไร แต่งตัวอย่างกับตู้กับข้าว <laughs> ตู้กับข้าวคือรถพุ่มพวง รถพุ่มพวงคือเป็นดอกเป็นดวงเป็นพุ่มพุ่มยวงยวง เยอะแยะไปหมด มึงแต่งเยอะไปไหนก่อน ที่นางงี เซนเง มึงแต่งเยอะไปไหนก่อน แต่งตัวสวยกูก็จะไม่ว่าสักคำ จะไม่นินทาสักคำ มึงแต่งยังไงให้เป็นรถตู้กับข้าว มึงใส่ชาแนลยังไง มึงใส่รองเท้าชาแนลยังไง ให้กลายเป็นการดูหมิ่นเจ้าแม่กวนอิมเข้าไปอีก มึงใส่จิมมี่ชูยังไง ให้ดูตันดูเที่ย <laughs> อุตส่าห์ใส่รองเท้าตั้ง 480,000 ใส่รองเท้าคู่ละ 480,000 ใส่ยังไง ให้ดูตันดูเที่ย <laughs> ใส่ยังไง ให้ดูเหมือนนกเพนกวินเลยอะ มึงใส่รองเท้ากูจิมมี่ชูคู่ละ 480,000 ยังไง ออกมาให้เหมือนนกเพนกวิน แล้วไอ้ที่มึงซื้อๆใส่ๆไปเนี่ย อันนั้นน่ะ ใช่เงินที่พ่องคอร์รัปชันมาหรือเปล่า ถามจริง ๆ มันใช่เงินที่พ่องเคยคอร์รัปชันไว้หรือเปล่า กูถามจริง กูไม่รู้จริงๆอะ เออ อีช้อยกูก็ไม่รู้จริงๆ ไอ้ช้อยมึงบอกกูหน่อยสิ ว่าไอ้ที่มึงใส่ๆไปเนี่ย ไอ้สมหัวมึงยังไม่ตุยเนี่ย เออ กูอยากจะรู้จริง ๆ ว่ามันใช่ทรัพย์สินมรดกตกทอดที่พ่องให้ แล้วก็ใช่ไอ้ที่พ่องเคยคอร์รัปชันประเทศกูไปหรือเปล่า กูอยากรู้จริงๆ กูไม่รู้จริงๆอะ <laughs> กูไม่รู้จริงๆ กูอยากรู้ กูได้ข่าวว่าอีจิมมี่ชู ตั้งแต่มึงเนี่ยโชว์คู่นั้นน่ะ อีจิมมี่ชูเนี่ย ทุกคู่ในตอนนี้หน้าหนาวหิมะตกที่ไหน ไม่มีขายเลยนะ ทำไมอ่ะ มันถอดออกจากร้านหมดเลย ขายไม่ออก โอเคนะคะ ตามนั้นค่ะอะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะ ถ้าดรมัลลิกาขายขวดนี้ถึง1 ล้านขวดเมื่อไหร่นะคะ ถ้าขายถึง1 ล้านขวดเมื่อไหร่ล้านขวดเมื่อไหร่ ทั้งการส่งออกทั้งการในประเทศไทย ถ้าฉันขายถึง1 ล้านขวดเมื่อไหร่ ถ้าฉันขายถึง1 ล้านขวดเมื่อไหร่ ฉันจะจัดฟรีคอนเสิร์ตให้กับแม่แม่สลิ่มทุกคน ได้มารวมตัวกันรำวงหน้าห้าง โดยมีแอนอรดี featuring กันกับลำไยไหทองคำตบท้ายด้วยใหม่พัชรี และตบท้ายด้วยวงลูกแกะคอมโบฮักคอไอเทง ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป ใครไม่อยากสวยก็ถอยไปเลยค่ะ ใครไม่อยากสวยก็ถอยไปเลยค่ะ ขอโทษนะคะ เรารวยแต่เราต้องมีรสนิยมด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ารวยขี้หมาขี้หมกนะคะ ไม่ใช่รวยจากการคอร์รัปชันเสร็จแล้วก็ใส่รองเท้าจิมมี่ชูคู่ละ480,000เสร็จแล้วก็ออกมาตันอย่างกับนกเพนกวินเลย มึงแต่งตัวยังไงให้เหมือนรถกับข้าวก่อน แต่งตัวยังไงให้เหมือนรถกับข้าวฮะ อีเกือกม้า อีเกือกม้านั่นชาแนล อีเกือกม้าชาแนลนั่น มึงใส่ยังไงให้สีจิ้นผิงรู้สึกว่าดูมึงตั้งแต่หัวจดตีน อีนี่ไม่รู้เลยว่าประเทศจีนอ่ะเขานับถือเจ้าแม่กวนอิม เสือกเอามุกไปร้อยที่หัวแม่ตีนมิน่าล่ะ สีจิ้นผิงเลยไม่ปล่อยประชาชนเข้ามาประเทศไทยเลย เป็นเพราะอะไรอ่ะ เป็นเพราะมึงอ่ะเสือกใส่รองเท้าไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักเจ้าที่เจ้าทางแหมใส่รองเท้าไม่รู้จักกาลเทศะ พวกมึงนี่ตลอดเลยพวกมึงนี่ มึงดูปากกูนะ กูเอาลงไม่ได้ตอนนี้ เออ นี่ถ้าเกิดไม่ได้สกินแคร์ดรมัลลิกานะ บอกเลยหน้ากูจะเป็นอย่างเงี้ย นี่กูดีนะ กูมีสกินแคร์ว่ากูทำบ่อยมากท่านี้ทำบ่อยเหลือเกิน เธอเห็นอันนี้ยังนิด้าโพลคนไม่ค่อยพอใจผลงาน 6 เดือนของรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสี ยี้สุดคือรัฐมนตรีพาณิชย์กับแรงงานว้ายว้ายยี้สุดคือแรงงานกับพาณิชย์ว่ะ เธอโพลนิด้าเพิ่งออกเมื่อกี้ รัฐมนตรีที่ถูกยี้มากที่สุดคือ รัฐมนตรีพาณิชย์กับรัฐมนตรีแรงงานวาสันวาสู กระทรวงพาณิชย์เขาไม่เคยตกต่ำขนาดนี้เลยนะท่านพิชัย กระทรวงพาณิชย์ไม่เคยตกต่ำขนาดนี้เลย แต่ทำไมเธอไปทำให้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ตกต่ำเบอร์นั้นล่ะ โอ้ยกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยตกต่ำเลยนะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยขึ้นหม้อสำหรับประชาชนมาโดยตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ subsidy พืชผลการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดค่าครองชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดค่าราคาไข่ไก่ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าพลังงานใดๆเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยถูกยี้เลยนะ เออกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยถูกยี้เลยนะ INN เขารายงานข่าวนะคะ INN รายงานข่าวจากนิด้าโพลนิด้าโพลจะเป็น fake news อะไรกับมึงอะนิด้าโพลนะมึงจะเป็น fake news อะไรล่ะ มันจะ fake news อะไรนิด้าโพลมันเป็นนิด้าโพลปกติอีนิด้าเนี่ยมันก็ spoil ออยศไฟพวกมึงมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอนิด้าเนี่ยล่าสุดมันบอกว่ายี้สุดคือกระทรวงพาณิชย์มึงยี้สุด ยี้สุดคือกระทรวงพาณิชย์นะ ยี้สุดคือกระทรวงพาณิชย์อุ้ยตุยแล้วฉันเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยจะไม่นึกมาก่อนเลยกระทรวงพาณิชย์สมัยที่แล้วเนี่ย กระทรวงพาณิชย์สมัยที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยขึ้นหม้อได้ดีมาตลอดเบอร์หนึ่งมาตลอดเลยนะกระทรวงพาณิชย์อ่ะปกติเนี่ยส่งออกทำรายได้เข้าประเทศมากที่สุดกระทรวงพาณิชย์ ลดค่าครองชีพเร็วที่สุดกระทรวงพาณิชย์ดูแลประชาชนดีที่สุดกระทรวงพาณิชย์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองรองจากประยุทธ์เนี่ยจุลินมาตลอดเลยรองจากประยุทธ์คือจุลินรองจากประยุทธ์เนี่ยคือเฉลิมชัยศรีอ่อนมาโดยตลอดเลยนะแล้วเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่นะ ตลาดผลิตพาณิชย์เขาเรียกว่านะเกษตรผลิตพาณิชย์ขายอ่ะเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนี่พาณิชย์จัดการให้เกษตรนี่เฉลิมชัยศรีอ่อนจัดการเลยปลูกพืชให้ตรงปกแล้วก็ขายได้ส่งออกจึงได้เป็นกอบเป็นกำเลยเนี่ยอันนี้คือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยดีมากเลยแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรระดับเอเชียเลยอ่ะ ว้ายว้ายว้ายท่านรัฐมนตรีทำไมทำให้กลายเป็นกระทรวงที่โดนยี้มากที่สุดอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะท่านรัฐมนตรีอยู่ไม่ได้แล้วล่ะเฮ้ยเพราะเผื่อใครมึงเอารัฐมนตรีคนนี้อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ เอากลับไปกินไวน์ที่บ้านเลยคนเนี้ยเอาไปกลับกินวีเอากลับไปกินวีที่บ้านเลยเอากลับไปกินวีที่บ้านเลยมึงไปหาวีดีราคาแพงกินที่บ้านเลยอีกคนนี้ต้องเปลี่ยนกระทรวงเนี้ยต้องเปลี่ยนแล้วโพที่นิดาโพทำสำรวจนะคะล่าสุดนิดาโพทำสำรวจนะคะข่าวรายงานว่า INN รายงานว่านิดาโพคนไม่ค่อยพอใจผลงาน6เดือนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่เชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหายี้มากที่สุดคือกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงแรงงานและนอกจากนั้นแล้วค่อนข้างพอใจก็จะมีแค่กระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงท่องเที่ยวสาธารณสุขได้ข่าวว่าเป็นกระทรวงที่มีรัฐมนตรีช่วยเป็นของประชาธิปัตย์ของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเขาไม่ใช่เหรอศูนย์สำรวจความคิดเห็นหรือว่านิดาโพสถาบัน บัณฑิตพัฒนา บริหารศึกษา นะคะของนิด้านะคะก็เปิดเผยบอกว่าผลสำรวจ6เดือนของรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีนะคะสำรวจระหว่างวันที่24ถึงวันที่26นะคะสำรวจใครก็ไม่รู้ล่ะกูก็ไม่ได้สำรวจแต่ว่าประชาชนอายุ18ปีขึ้นไปนะคะกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาแล้วก็อาชีพแล้วก็รายได้ทั่วประเทศนะคะจำนวนทั้งหมด 1,310 หน่วยนะคะตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับความพึงพอใจต่อผลงานรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีแพทองธารชินวัตรนะคะในรอบ6เดือนที่ผ่านมาพบว่า 34.5% เนี่ยระบุว่าไม่ค่อยพอใจผลงานตุ้งติ้งสดิ้งสี 35.4% มากที่สุดเลยค่ะไม่พอใจผลงานจ้าตุ้งติ้งเขาไม่พอใจผลงานเธอว่ะ เฮ้ยตุ้งติ้งยังไงดีวะเขาไม่พอใจผลงานประชาชนไม่พอใจผลงานเธอว่ะตุ้งติ้ง ประชาชนไม่พอใจผลงานเธอนะตุ้งติ้ง ประชาชนไม่พอใจผลงานเธอนะตุ้งติ้ง
วิ่งละลายไปเลยนะ
ประชากรประมาณตัวอย่าง 1,300 คน สำรวจ 6 เดือนของรัฐบาลแพทองธาร ปรากฏ 34.5% ไม่ค่อยพอใจผลงาน รองลงมา 32% ค่อนข้างพอใจ ส่วน 20% ไม่พอใจเลย ซึ่งไม่พอใจเลยคือกูค่ะ ไอ้พอใจมากมีแค่ 12% ไอ้พอใจมากมีแค่ 12% เอาตายแล้วเสื้อแดงมึงไม่พอใจรัฐบาลมึงเหรอ เอาอีพอใจมาก มีแค่ 12% แปลว่าเป็นเสียงส่วนน้อยนะจ๊ะ แสดงว่าชาวไร่ชาวนาเริ่มไม่พอใจรัฐบาลตุ้งติ้งสะดิ้งสีแล้วนะจ๊ะอีแพทองทุย ชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศไม่พอใจมึงแล้วนะคะ เพราะมึงทำราคาข้าวตกต่ำ ส่วนความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการทำงานของแต่ละกระทรวง 6 เดือนพบว่าพอใจ 5 อันดับแรกคือ อันดับ 1 พอใจกระทรวงสาธารณสุขมากที่สุด 49% อ่ะสมศักดิ์มึงรอดไป อันดับ 2 คือกระทรวงศึกษาธิการ 47.3% อ่ะรอดไป มึงขอโทษนะกระทรวงศึกษาแทบจะไม่มีผลงานอะไรเลยนะ มันเหมือนแดนสนธยามากเลย ล่าสุดเห็นว่าจะเช่าแท็บเล็ตไม่ใช่เหรอ <laughs> เช่าแท็บเล็ต อันดับ 3 พอใจกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อันดับ 4 จึงจะไปอ๋ออันดับ 4 อันดับ 3 ท่องเที่ยวและการกีฬา อันดับ 4 เป็นกระทรวงพัฒนาสังคม อันดับ 5 เป็นกระทรวงพลังงานว่าสั้นพลังงานลุงพีเนี่ยอันดับ 5 นะจ๊ะพัฒนาหน่อยพัฒนาหน่อยเรตติ้งอ่ะขณะเดียวกันกระทรวงที่ประชาชนไม่พอใจเลย กระทรวงที่ประชาชนไม่พอใจเลย มีอันดับ 1 กระทรวงพาณิชย์เป็นอันดับหนึ่งของการถูกยี้ที่สุดค่ะ 64% ไม่พอใจเลยค่ะ อันดับ 2 คือกระทรวงแรงงานไม่พอใจเลยค่ะ อันดับ 3 คือกระทรวงมหาดไทยไม่พอใจเป็นอันดับ 3 ค่ะ อันดับ 4 คือกระทรวงยุติธรรมไม่พอใจเลย 59.9%ไม่พอใจกระทรวงยุติธรรมค่ะ และกระทรวงกลาโหม 58.7%ค่ะ ไม่พอใจค่ะ รายงานพอสังเขปเพียงเท่านี้นะคะ เซรั่มของคุณพี่ดรมาริกาค่ะ เป็นเซรั่มที่จัดการเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเรื่องหลุมสิว เรื่องรอยดำของสิว แล้วก็ล้ำลึกไปถึงผิวชั้นใน ไม่ใช่แค่หนังกำพร้าชั้นนอก และตัวเนี้ยเป็นเซรั่มน้ำมันอะโวคาโด ผสานกันกับน้ำมันแบคคาเลน ผสานกันกับน้ำมันดอกทานตะวัน ผสานกันกับวิตามินอ e, ีและผสานกับแอสตาซานติน แอสตาแซนติน ทุกคนไปดูงานวิจัยแอสตาซานติน ทุกคนดูแค่ไฮไลท์ของมันคือน้ำมันอะโวคาโดจากประเทศสเปน บวกกับแอสตาซานตินสองตัวนี้ผสานกันตัวเนี้ยมันตัวสารสกัดที่ทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างสว่างแจ้ง มันจะเพิ่มเลเวลระดับความใสขึ้นโดยธรรมชาติ และตัวเนี้ยจะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผิว เพราะมันจะล้ำลึกมันเป็นสารสกัดที่มีน้ำมันอะโวคาโดเป็นตัวเอกค่ะ